สวัสดีครับอาร์ตครับแล้วอยู่กันที่รถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ที่ชลบุรีครับผม
เต็นท์รถที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ใช่ครับ
อย่าลืมนะครับถูกและดีมีที่ oatarthomecar ชลบุรี
ครับผม
คันนี้มาอีกหนึ่งคันสำหรับ TOYOTA FORTUNER Legender สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อ Legender มีทั้ง สองจุดสี่ และ สองจุดแปด มีและขับสองและขับสี่ คันนี้ สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อ
อืม
คือตัวที่แพงที่สุดตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มันมี
เพราะตอนนั้นยังไม่มี จี อาร์
ตอนนั้นยังไม่มี จี อาร์
ครับผม
คันนี้วิ่ง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กิโลเมตร
เดิมทั้งหมดต้องบอกแบบนี้
สีเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
เปลี่ยนชุดโช้ค Profender แบบมี sub tank หน้าหลังมาให้
ผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่นหกพัน บาท
มี warranty ศูนย์เหลืออีก ห้า ปีหรือแสนโลยังมี warranty ศูนย์เหลือ
ยาวๆเลย
ซื้อเงินสดโอนฟรีส่งฟรีถึงหน้าบ้าน
ใช่ครับ
ซื้อจัดไฟแนนซ์มีประวัติการผ่อนดีจัดได้เต็ม
ครับผม
เหมือนเดิมครับผมมีเจ้าหน้าที่บริการไปเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้าน
อ่ะ
ไม่สวยเหมือนในไลฟ์
ครับ
เหมือนในรีวิวไม่ต้องรับรถ
ก็สบายใจพรุ่งนี้เตรียมตัวเดินทางสู่สุพรรณวันศุกร์เดินทางสู่ระยองไป
อ่ะ
ต่อ Legender เดี๋ยวไปดูภายในคันนี้กันหน่อย
ดูเล่มก่อนดูเล่มก่อน
อ่ะ
เจ้าของ เล่มชัดเจนนะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปลายปีรถมีเล่มทะเบียนเลยกุญแจครบสองดอกรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งห้าเก้าเก้า ฟรีดาวผ่อนเดือนละประมาณเท่าไหร่อาร์ต
สองหมื่นหก
อ่ะ ต่อต่อเลย
ไล่เลยนะตัวใหม่แล้วเรียบร้อยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยางใหม่สี่เส้น สองหมื่นเจ็ดพัน โลสีสวยๆใสๆไม่มีริ้วรอยแผลสดใดๆทั้งสิ้นนะพร้อมซื้อไปนะค่าจัดค่าโอนน้ำมันเต็มถังกล้องทึกหน้ารถฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถ้าลูกค้าซื้อจัดไฟแนนซ์ ผ่อน สองหมื่นหกพัน แบบนี้หรือจะซื้อเงินสดผมไม่มีแวตไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอนให้ฟรีสบายใจเมื่อวานก็มีลูกค้ามาซื้อท่านหนึ่งอยู่พัทยาซื้อเงินสดพรุ่งนี้ผมวันศุกร์มีเลิกออกรถสองคัน
วันศุกร์ พี่เขาซื้อมาเสร็จปั๊บจองสวยถูกใจจ่ายเงินเต็มเลย
ครับผม
จ่ายเงินโอนเงินเต็มเสร็จปั๊บเราก็ไปเปลี่ยนยางให้เขาเปลี่ยนเคลือบแก้วครับเปลี่ยนถังน้ำมันเครื่องเขาแล้วเดี๋ยววันศุกร์พี่เขามารับที่เต็นท์
ใช่ครับ
สั้นๆง่ายๆครับถ้าดูจากไลฟ์และในรีวิวแล้ว
อืม
ผมเอางี้ดูจากไลฟ์และในรีวิวแล้ว
ครับ
ถ้ามาถึงเต็นท์ถ้าอยากจะมาดูตัวจริงถ้ามาถึงเต็นท์แล้วไม่รถไม่สวยไม่เหมือนในไลฟ์ผมเติมน้ำมันกลับบ้านให้ด้วย
เออพี่ก็มาจากพัทยาพันหนึ่งเลยให้พันหนึ่ง
อ่าอ่าเอาไหมว่าแต่ผมไม่เกี่ยวนะว่ามาแล้วไม่ซื้อผมไม่ใช่นะถ้ามาแล้วบอกโอ๊ตไม่เห็นเหมือนในไลฟ์เลยรถแม่งขี้เหร่จ้ะอะไรอย่างเงี้ย
หมายจากกรุงเทพพันห้าเลย ทำไมตัว ทำไมตัวจริงมีริ้วรอยแล้วไม่ได้รายงานไม่ได้บอกถือว่าหลบอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอย่างเงี้ย
จบเลย
ไม่ซื้อผมเติมน้ำมันกลับบ้านให้ด้วย
ถูกต้อง
อ่ะ คันนี้นะครับ Fortuner Legender สองจุดแปด ขับสี่ สองจุดแปด ขับสี่ คนเล่นคนรู้ว่าเป็นภายในเบาะสีดำขาว
เดี๋ยวไปดู
หลังคา black top ดำเงาจากโรงงาน
อ่ะ
คันนี้สีเดิมทุกชิ้น เดิมทุกชิ้น ถ้าพูดเดิมทุกชิ้นเนี่ย ต้องมีเครื่องตรวจมาตรวจให้ชม
ต้องต้อง confirm ได้ต้องรายงานได้ต้องพาดูเอาเป็นว่ายี่สิบนาทีตรงนี้ผมบอกเลยนะคุ้มค่า
อ่ะ ถูกต้อง
ลูกค้าตัดสินใจได้ทันทีว่าเฮ้ยยี่สิบนาทีฝาตรงเนี้ยเขาพาดูเขาพาตรวจสีนะเขาพา
อ่ะ
confirm นะสุดท้ายนะผมก็ยังมีใบรับรองออกให้ทุกคัน
อ่ะ ถูกต้อง
ครับผม
กันชนหน้าไม่มีริ้วไม่มีรอย มีสะเก็ดหินบางๆตรงนี้หน่อยนึง
อ่ะ ครับ
รถวิ่ง สองหมื่นเจ็ดพัน กิโล มีสะเก็ดหินด้านล่างนิดๆนิดๆหน่อยๆถือว่าน้อยมาก
โห ถือว่าน้อยมาก
กันชนหน้าไม่มีนะครับ
ครับ ครับ
ไฟหน้าของ Legender มันจะแตกต่างจากตัวปกติมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
อืม ถ้า ถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ ไฟหน้ามันจะคนละแบบกระจังหน้าคนละแบบกันชนคนละแบบแต่ถ้าเป็น Legender แล้วหน้าหล่อๆแบบนี้แหละเอาว่ากันตามตรงตัวสีหน่อยดีกว่าพจน์
อ่ะ
ตัวสีผมดูคร่าวๆนะแก้มซ้ายกันชนฝากระโปรงไม่มีริ้วรอยแผลสดเกินหนึ่งเซนแต่อย่างใดมีแค่รอยผืนๆกันชนตามที่พี่โอ๊ตบอกแค่นั้นเรียบร้อยนะกันชนแก้มขวาเรียบร้อยเดิมหมดไม่มีริ้วรอย
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่โอ๊ตแชร์ คันนี้ตอนเป็นป้ายแดง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นกว่าบาท
โอ้โห
ตอนนี้ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็ประหยัดไปประมาณ สามแสนกว่าบาท
ประหยัดสามแสนผ่อนสองหมื่นหก
ไม่ต้องดาว
รถ ไม่คือคือข้อดีคือไม่ต้องดาวลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินผ่านไฟแนนซ์ผ่านรับรถค่าจ่ายเขาโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีผ่อนสองหมื่นหกแต่ถ้าอยากจะซื้อสดก็ได้
รถมีเล่มพร้อม
ถูกต้องครับ
อ่ะตัวสีก่อนจะได้สบายใจว่าสีเดิมทุกชิ้นเนี่ยมันการันตีว่ารถไม่มีชนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แปดสิบเก้าจุดสี่ โอ้โหบางจ่อย สีขาวฝากระโปรงนี่ไม่มีริ้วรอยนะ เอามาเมื่อกี้มันกระตุก หนึ่งร้อยห้า อีกจุดหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่ สบายใจได้แน่นอนฝากระโปรงหน้าเป็นสีเดิมจากโรงงานทั้งหมด
ครับ
เปิดแล้วก็ฟ้าบ
โอ้ยมาแล้วของแถม
คันนี้ ติดตั้งโช้คฝากระโปรงหน้าจากโตโยต้ามา
ครับ
คู่นี้ สี่พันห้าร้อย บาท
ไม่คิดตังค์ไม่บวกเพิ่ม
ไม่มีบวกเพิ่ม
อ่า
รถยังอยู่ใน warranty ศูนย์ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กิโล
เข้าศูนย์ตลอด
ตรวจสีฝากระโปรงหน้าด้านนอกแล้ว ขอตรวจด้านในก่อน ด้านในต้องอยู่ประมาณ หกสิบ กว่า ห้าสิบสี่จุดสี่
ห้าสิบบางๆเลย สี่สิบแปด
สี่สิบแปดจุดสอง
ครับ
สีตัวถังด้านนอกต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึงจะเป็นสีเดิมจากโรงงาน
ครับผม
ถ้าเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แสดงว่ามีทำสีถ้าเกิน
อืม
สองร้อย มีโป๊สีตรวจคานก่อนแล้วค่อยไปดูรายละเอียดตรงอื่น
ครับ
นึกอะไรไม่ออกตรวจแม่งก่อน สี่สิบหกจุดหนึ่ง
ครับ เคลียร์เคลียร์ คือ
สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์
ที่เอาง่ายๆเลย คือมันต้องจริงอ่ะมันต้องของแท้ของแท้มันต้องของแท้แน่นอนกล้าพาตรวจกล้าพาดูรายละเอียดทุกซอกทุกมุมแบบนี้อย่างที่ผมบอกเอารถไปส่งนะไม่สวยเหมือนอย่างในไลฟ์ไม่เหมือนอย่างในตัวจริงไม่ต้องรับรถผมไปส่งมาแล้วทั่วประเทศสบายใจสี่ห้าหกร้อยท่านซื้อแบบไม่ต้องรถเป็นเรื่องปกติสบายใจเดี๋ยวจะพูดถึงข้อดีก่อนคันนี้กุญแจครบสีเดิมเล่มพร้อมโช้คมาหัวน็อตไม่เคยแกะถอด เป็นฝากระโปรงเดิมแบบนี้จากโรงงานซีลเดิมทั้งหมดติ๊กเกอร์แก้มขวายังคงมีอยู่ครบแบบนี้คือถ้ารถมันเปลี่ยนแก้มมาผมคุยแบบนี้ถ้ารถมันเปลี่ยนแก้มมาสติกเกอร์มันจะไม่อยู่ละแค่นั้นเองสบายใจนะทั้งซ้ายทั้งขวาและฝั่งซ้าย ก็สติกเกอร์ยังคงมีอยู่ครบนะครับแบบนี้ได้แก้มเดิมไม่มีชนและสิ่งสำคัญนะเนี่ยสติกเกอร์มีหนึ่ง สอง สาม สี่สติกเกอร์คานมีอยู่ครบนะครับสบายใจสบายใจได้ว่ารถไม่มีชนพร้อมกับการตรวจสีและเรียบร้อยมาไล่ต่อแก้มขวาไม่มีริ้วรอยแผลสดแต่อย่างใดยาง จบจบนะ รถปียี่สิบเอ็ดยางปียี่สิบสาม ไม่ใช่สลับมั่วซั่วนะคือเปลี่ยนยางใหม่ให้ครับ รถมันวิ่ง สองหมื่น คือ สองหมื่นหกพัน มันโลอ่ะบางทีลูกค้าก็จะถามผมว่า วิ่งได้อีกกี่หมื่นโล สภาพดีไหมใช้ไปเท่าไหร่ผมก็บอกแหละว่าใช้ไปสอง สองหมื่นหก สองหมื่นเจ็ด แต่พี่เอาไปเริ่มต้นคือยางใหม่สี่เส้นสบายสบายจบจบแบบเนี้ยจบจบอ่ะแล้วดูซุ้มล้อดิ ซุ้มล้อฟอกขาวเนียนๆใสๆแบบนี้นะเรียบร้อยเดิมหมดสวยใสยางใหม่สี่เส้นโอ้โหดูดิดูโช้คดิทีมงาน Profender ก้มดูหน่อยได้ไหมเห็นไหมเห็นดูโช้คหน้าไหมมุดได้ไหม นี่คือข้อดีนะโอ้โหดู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 โอ้โหนี่เป็นโช้คนะช่วงล่างพ่นกันสนิมอีกรอบนะสบายใจนะเอาแบบเนี้ยนะหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทราคานี้สีเดิมกุญแจครบ เล่มพร้อม ผมไม่ได้บวกเพิ่มให้แบบนี้เลยได้โช้คได้ช่วงล่างยังไงอย่างนั้น
โช้คหน้าหลังก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท
ครับ
ริ้วรอยของสีเดี๋ยวดูกันแล้วดูก่อนไหมแล้วค่อยตรวจริ้ว
ไม่มีเลยไม่มีไล่ตรวจแล้วนะผมพูดเต็มปากเต็มคำนะแก้มขวาประตู
อ่ะ
ประตูหลังขวาสะโพกหลังขวาไม่มีริ้วรอยแผลสดเดี๋ยวไปตรวจสีก่อนว่าสีเดิมไหมอาจจะคือตอนนี้ไม่มีริ้วรอยแผลสด
อ่ะไปดูริ้วรอยก่อนว่าไม่มีรอยเล็กรอยน้อยรอยขนแมวไม่มีทีนี้ต้องมาตรวจต่อครับว่าที่ไม่มีเนี่ยมันสีเดิมหรือเปล่าหรือว่าสีทำมาแล้วอ้าวตรวจ
ครับ
แปดสิบห้าจุดเก้า บาง แปดสิบหกจุดแปด แปดสิบเก้าจุดสอง แวะดูก่อน Legender นะครับกล้องขับเลาะสามร้อยหกสิบองศาสีดำ black top จากโรงงานนะครับสีขาวจะแพงกว่าตัวปกติประมาณ สามหมื่น เก้าสิบเอ็ดจุดสาม เก้า เก้าสิบสี่ แปดสิบสามจุดศูนย์ แปดสิบเก้าจุดศูนย์ และ แปดสิบแปดจุดแปด คันนี้นะฝากระโปรงหน้าแก้มขวากันชนหน้าขวากันชนเอ้ย ฝากระโปรงหน้าแก้มขวาประตูหน้าขวาประตูหลังขวาสะโพกหลังขวาสีเดิมทุกชิ้นจากโรงงานไม่มีริ้วรอย Legender สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อรถใหม่ล้านแปดเก้าเก้าปัจจุบันเหลือหนึ่งห้าเก้าเก้ามีประวัติการผ่อนดีฟรีทุกอย่าง
ถูกต้องครับ
อย่าลืมนะ black top หลังคาดำเงาจากโรงงานจะแพงกว่าตัวปกติ สามหมื่น
ครับ
และถ้าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อของ Legender ภายในเบาะต้องเป็นสีดำขาวเป็นแบบนี้ นี่ โอ้โห คันนี้ภายในหอมป่ะ เข้ามาภายในหอมเลยนี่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  ดำขาว อ่าดำขาวทีมงานซูมห่างๆหน่อยนะอ่ะเนี่ยเบาะดำขาวเบาะไฟฟ้าคู่หน้า ขีบขาวตรงนี้แผงประตูจะเป็นสีขาวนะครับเขาถึงเรียกว่า Legender สองจุดแปด ขับ สี่ ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่มีตัวไหนท็อปไปกว่านี้แล้ว สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กิโลเมตร เดิมซีลเดิมหมด ไอซีเนี่ยผมพาชมคร่าวๆเพราะเราใช้เครื่องตรวจสีดูแล้วถ้าสีเดิมจากโรงงานเพราะฉะนั้นของเดิมแน่
ครับ
หัวน็อตไม่มีขายไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับถ้า Legender เครื่องเสียงจะเป็น เจ บี แอล สองจุดแปด ขับ สี่ ตรงนี้จะเป็นสีขาวถ้าเป็น สองจุดแปด ขับ สอง ตรงนี้จะเป็นคลิปแดงเบาะไฟฟ้าคู่หน้า สติกเกอร์เพจด้านข้าง ยังไม่เคยแกะเลยภายในสวยกิ๊บ สองหมื่นเจ็ดพัน โลอ่ะ สองหมื่นเจ็ดพัน โลมันไม่ต้องคุยเยอะรถมันขายตัวมันเองอยู่แล้วรถวิ่ง สองหมื่นเจ็ดพัน โล ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วิ่งปีละ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลโคตรน้อยประตูหลังขวาคันนี้ติดฟิล์มดำมาให้แล้วอย่างดีนะครับ
ใช่ครับ พร้อมๆสวยใส
โอ้โหดูดู
ดูนี่นี่นี่เนี่ย
อ๋อนี่ไงคันนี้ไงฟิล์มเซรามิก วอล์กนะครับ วี โอ เอ็กซ์ ฟิล์มวอล์กฟิล์มเซรามิกเรียบร้อยภายในดำขาวเบาะ นี่ก็เป็นดำขาวแบบนี้นะครับเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดู ด้านหลังแถวสุดท้ายก็จะเป็นสีดำขาวเหมือนกันคือรถวิ่ง สองหมื่นเจ็ดพัน โลตำหนิภายในมันไม่มีอยู่แล้วนะครับเรามองเห็นไกลๆเห็นไหมไฟ ambient light ก็จะเป็นสีขาวๆที่ขอบประตู ผ้าหลังคาจะเป็นสีดำสนิทไม่มีรอยเจิม
ครับ
ไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆแน่นอน
โอ้นี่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 ลืมลืมพาดูของแท้
อะไร อะไรอะไร
นี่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 โอ้ ต้องสองหมื่นเพราะต้องโชว์แบบนี้ดิคือคือไอ้นั้นมันคือริ้วรอยแต่อันเนี้ยมันไม่ได้มีทุกคันนะผมบอกก่อน มีเดี๋ยวไปดูคันนู้นอีกเรียบร้อยคือของเดิมสองหมื่นฝาโลเขาไม่ได้ใช้เยอะไงและไอ้พวกแผ่นกันรอยพวกเนี้ย มีอยู่ครบตะครับเพจพวกนี้มีครบรถเบาะอยู่ในสภาพเรียบร้อยเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะรถตรวจสียัง
ตัวแล้ว
อ่ะเดิมหมดนะสบายใจยางก็ได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นสอง หก ห้า ห้าสิบ ยี่สิบแบบนี้เป็นขอบยี่สิบจากโรงงานเดือนเจ็ดปียี่สิบสามซุ้มล้อฟอกขาวเรียบร้อยใสๆสะอาดคลีนคลีนนะเอาว่ากันยังไงไปดูโช้คช่วงล่างหน่อยดีกว่า
คันนี้ไฟท้ายสวยๆตามสไตล์ของ Legender กันชน Legender ก็จะแตกต่างจากตัวปกตินะครับกล้องถอยจากโรงงาน
อ่ะ
ชัดเป๊ะ คิ้วดำ
ครับ ครับ
สัญลักษณ์ Sigma โฟร์ แสดงความเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อตอนนี้
ครับ
Toyota ขับเคลื่อนสี่ล้อไม่ใช่ full time วิ่งความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบท่านหมุนได้เลย
อ่ะมันคือขับสองอยู่นะปัจจุบันแต่ถ้าฝนตกถนนลื่นบิดก็กลายเป็นขับสี่แค่นั้นเอง
เพราะ แปดสิบเจ็ดจุดหก สำหรับฝาท้าย เก้าสิบเอ็ดจุดสอง แปดสิบเจ็ดจุดเก้า หนึ่งร้อย คันนี้ฝาท้ายเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สปอยเลอร์ก็จะเป็นสีดำเงาคันนี้
ไม่ใช่สติกเกอร์แล้ว
ในเล่มจะลงสีดำขาวนะสำหรับ Legender จี อาร์ อะไรก็ตามในเล่มจะลงหลังคาดำมาให้เรียบร้อย
ครับผม
นะครับ กันชนหลัง
ไม่มีริ้วรอยแผลสด
กันชนหลังไม่มีริ้วรอยแผลสด โอ้โห คันนี้ดูดูดู โช้ค Profender แบบมี sub tank แกนเบ้อเริ่มเลยดูแกนของเขาใหญ่มาก ซ้ายขวาอีมีตัวเลขหมุนหมุนนี่นี่อันนี้ปรับแข็งอ่อนได้นะจะกี่ระดับน่าจะสูงสุดที่แปดระดับนะครับตามตัวที่ผมชี้
โหยางอะไร
อยากอะไร
ยางอะไรไม่เคยลงดินนะ
แล้วดูดูดู
โอ้ปลายท่อ เอช เอ หมื่นกว่านะ
ปลายท่อทั้งเส้นนะท่อ เอช เค เอส ทั้งเส้นนะ
โล่งอัตราเร่งดีต้องบอกแบบนี้
แต่ที่สำคัญเงียบเหมือนเดิม
เงียบเหมือนเดิมดีแน่นอนเจอของแต่งให้คันนี้มีเกือบแสนหนึ่ง
ถูก
ฟิล์มเซรามิก
อ่า
สีเดิม
อ่า
ท่อ เอช เค
ท่อ เอชเคอ่ะ
ช่วงล่าง
เคยเห็นเขาประกาศขายมือสองมันอยู่ประมาณหมื่นสอง
หมื่นหกหมื่นเจ็ด ก็เขาของแถมแสนหนึ่งคิดง่ายๆไม่ได้บวกเพิ่มนะผมขายล้านห้าเก้าเก้าผ่อนสองหมื่น
ถูกต้อง ไม่เอาบอกนะท่อมีคนต่อรับเลย
เอ้ยไม่เอาบอก ช่วงล่างไม่เอาบอกท่อไม่เอาบอกได้เลยก็ขายได้
อ่า เดี๋ยวผมจ่ายของเดิมให้
ถูกต้องครับบีใครต้องการเอาเยอะ
เพราะ มูลค่ามันเนี่ยแพงกว่าของเดิมอยู่แล้วมันดีกว่าของเดิมนะสปริงเอ่อ Profender โช้คอาจจะท่อแค่นี้ แกนนะครับแต่ของ Profender มันท่อนเท่านี้ความหนึบความนุ่มดีกว่ากันอยู่แล้วท่อเนี่ยเป็นสแตนเลสมันนุ่มอยู่แล้ว คลายไอเสียได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นอัตราเร่งมันจะดีกว่านะครับ ลำโพงซับวูเฟอร์มีมาให้จากโรงงานเรียบร้อย หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับสบายใจได้แน่นอนนี่ตัวสีก่อนตัวสีก่อนนึกอะไรไม่ออกตัวสีแม่งเลย เจ็ดสิบห้าจุดหก ฝั่งขวา หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง สีเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เม็ดอาร์คมีครบชัดเจนฝั่งซ้ายเม็ดอาร์คมีไหมขอชมหน่อย
ซีลเดิมมาเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมนะชัดเจนนะครับแบบนี้ล่อง
อ่า
เม็ดอาร์คเดิมหัวน็อตไม่เคยมีแกะไม่เคยมีถอดทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวามีเหมือนกันโอ้โหเจอกล้องบันทึกหน้ารถอีกแล้วหลังด้วย
เอออันนี้ของดีนะ
ได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะแสนหนึ่งอ่ะ
อันนี้แปดอันนี้แปดพันนะของ
แล้วดูเม็ดอาร์คซ้ายขวา
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
สติ๊กเกอร์ล่างสติ๊กเกอร์ซ้ายคือของแต่งอ่ะผมมองเลยของของเรื่องของของแต่งที่ติดมากับรถแล้วแถมให้กับลูกค้าที่จะซื้อไปเนี่ยผมว่ามีแสนหนึ่ง
คือบางคัน
ไม่มี
บางคันเป็นโช้คเดิมถ้าท่านจะไปเปลี่ยนท่านต้องโดนห้าหมื่นอย่างต่ำสำหรับ
ห้าหมื่นบวกแน่นอน
สำหรับ Profender sub tank หน้าหลังเนี่ย
ใช่ครับ
นะครับโดนแน่นอนโช้คเดิม Profender โช้คเดิมสปริงเดิมเขาขายกันหมื่นเดียวเองนะ
อืม
ดีไม่ดีไม่รู้ของเดิมขายกันหมื่นเดียวแต่ว่าถ้าอยากได้ของเดิมถอดอันนี้ไปขายอย่างน้อยๆท่านได้สามหมื่น
ถูกต้องต่อต่อนะ
อ่ะ หลังคาดำเงาจากโรงงาน
ครับ
กันชนหลังไม่มีริ้วรอย สะโพกซ้ายผ่าน
ประตู
ประตูหลังซ้ายผ่านไม่มีริ้วรอย
ผ่าน หน้าซ้ายผ่าน
ผ่าน
แก้มซ้ายผ่าน
อ้าวตัวสีก่อนตัวไล่จากข้างหน้าไปเลย เก้าสิบ
เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเก้าจุดสอง
ครับ
เก้าสิบสี่โอ้คันนี้มันบางแบบบางเออแบบเดิมๆเลย เก้าสิบสี่จุดสอง เก้าสิบสองจุดเก้า แปดสิบเก้าจุดสอง ร้อยหนึ่ง และ แปดสิบหกจุดสอง Toyota Legender สองจุดแปด ขับ สี่ ปี ยี่สิบเอ็ด สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย โล
ครับผม
เอาเครื่องตรวจสีเรียบร้อย
เดิมทุกชิ้น
สีเดิมจากโรงงานทั้งหมด
ไม่เคยทำไม่เคยเคลียร์
โช้ค Profender สี่ต้น
ก็สี่ห้าหมื่นบาท
ฟิล์มเซรามิก
หมื่นกว่าเกือบสองหมื่น
ท่อ เอช เค เอส
หมื่นกว่า
ค้ำฝากระโปรงหน้า
สี่พันกว่า
กล้องหน้ากล้องหลังอย่างดี
ต้องมีหมื่นกว่า
หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ผ่อนสองหมื่นหกเครดิตดีฟรีดาวจัดเต็ม
อ่ะดู
ไม่ต้องใช้เงิน
คันนี้ริ้วรอยไม่มีนะ
ไม่มีริ้วรอยนะไปส่งมีริ้วรอยไม่ต้องรับรถจบจบโอ้ยนี่ชอบอ่ะดูรถแล้วเจอแบบเนี้ย scuff plate พวกที่แบบมันการริ้วรอยคือเจ้าของเดิมเขารักษาเวลาจะขึ้นลงก็ยกเท้าข้ามจริงๆมันคือเอาไว้โดนเหยียบแล้วก็เหยียบไปโดนแต่อันเนี้ย
อ่า เขาแปะไว้
เขาแปะไว้กันริ้วรอยแต่ชอบมากเลยสีสีขาวคือมันเป็นเอกลักษณ์เลยมันเป็นเอกลักษณ์ของ สองจุดแปด Legender ขับสี่นะถ้าขับสองไม่ใช่แผงนี้นะ
คือคนเล่น ขับสองจะเป็นสีแดง
ขับสองไม่แผงแดงนะ
ถ้าขับ สองจุดแปด ขับสองก็เป็นสีแดง
คือเอาเป็นว่าเปิดกระจกลงมาหน่อยแล้วเห็นขอบขาวเฮ้ยพี่ตัวท็อปนี่หว่า
ตัวท็อปสุดว่ะพี่ล้านล้านแปดเก้าเเก้า
เออพี่ซื้อตัวท็อปนี่
ท็อปไปเลย
พี่หายไปสามแสนแล้วพี่ได้ของแถมอีกแสนหนึ่งทุกอย่างฟรีหมด
เราวิ่ง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยโล
ไม่แท้นะ
และที่สำคัญคันนี้รถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรถประมูลรถบริษัทรถยึด
ไม่ไม่แท้มีชนหนักตัดต่อตัวถังน้ำท่วมผมรับซื้อคืนล้านห้าเก้าเก้า
ตัวแม่งมั่วหมดละ
จ่ายค่าเสียเวลาอีกหนึ่งแสน
เจ็ดสิบสองจุดหนึ่ง
แท้แล้วดูเบาะโอ้โหเบาะเรียบร้อยชอบขีบขาวเบาะหนังเจาะรูอยู่ในสภาพเรียบร้อยแผงเผิงแล้วดูใบห้อยโตต้า นี่ใบห้อยโตต้าแบบนี้ผ้าหลังคาสวยใสสวยอะ่ะผมมองดูว่า สวยพร้อม นี่นี่นี่แอคแอคแอค
ห้าสิบสี่จุดศูนย์แอคอะไร
ขอขอขอแอคแอคหน่อยหน่อยดูงี้ดูงี้ เห็นไหมให้ดูหน่อยหนึ่งพอ ซี อาร์ วี สองจุดศูนย์ อี เอส เตรียมตัวส่งจังหวัดสุพรรณบุรีซื้อแบบไม่ต้องดูรถลดราคากันเกือบเจ็ดแสนผมไม่เอามาจากร้านเคลือบแก้วเตรียมตัวขึ้นรถรถสไลด์คาไว้เลยพรุ่งนี้เดินทางถึงบ้านลูกค้าแปดโมง
ถูกต้อง อ่ะ สบายสบายเอาเป็นว่าขอสรุปก่อน
อ่ะสรุปคันนี้ก่อน
Toyota Fortuner Legender สองจุดแปด ขับ สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กิโล
อืม
ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีประวัติการผ่อนดี จัดได้เต็ม
ผ่อนสองหมื่นหก
ซื้อเงินสดโอนฟรีส่งฟรีถึงหน้าบ้านไม่เสียแวต
ไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อวานที่พี่เขามาซื้อผมเนี่ยรถ Toyota Fortuner คันเกือบหนึ่งล้านบาท
อืม
สิ่งแรกที่เขาประทับใจก็คือการการันตีการรับประกันใบรับรองแบบนี้ได้เลย
ครับ
สองซื้อเงินสดไม่เสียแวตพี่เขาโอนเงินให้มาเกือบล้านหนึ่ง
เขาโอนเลยเลย
ไม่ไม่เสียโอนเลยเขามาดูรถให้ผมไม่ส่งวันศุกร์เก็บงานก็โอนให้เลยล้านหนึ่ง ที่ผมบอกเขาไม่เสียแวตเสียแวตคืออะไรรถหนึ่งหนึ่งล้านต้องบวกอีกเจ็ดหมื่นสำหรับรถเสียแวตเพราะรถเป็นรถบริษัทรถประมูลพวกนี้จะโดนแวตแต่ผมรถบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เสียนะจบจบโอนให้ฟรีเรียบร้อยก็เดี๋ยววันศุกร์พี่เขามาไลฟ์ที่เต็นท์มาส่งมารับที่เต็นท์วันศุกร์เราไประยองแต่ลูกค้ามาออกที่นี่หนึ่งคัน
ถูกต้อง อ๋อ พัทยามาหนึ่งคันไปส่งระยองหนึ่งคันสบายใจครับซื้อกับเราโอ๊ตอาร์ตเจ้าของขายเองผมมีใบรับประกันออกให้พี่ดูรถไม่เป็นพี่ก็ซื้อรถสวย
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
นะครับฝากคันนี้ไว้ขออนุญาตฝากเบอร์โอ๊ตศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ครับ
เบอร์อาร์ตครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า สิ่งที่เราไลฟ์สิ่งที่รีวิวมาทั้งหมดคือสิ่งดีๆที่เราจะมอบให้สุดท้ายเอารถไปส่งไม่สวย ไม่ใช่อย่างนั้นในไลฟ์ไม่ต้องรับรถครับแค่นี้เองสบาย
แค่นี้เองสบาย
สบายไปดูภายในดีกว่า
อาจจะไปดูภายในดีกว่า
นี่นะดูดิดูเอามาจอดนะทีมงานผมเอารถมาจอดนะเอารถสไลด์ก็จอดใต้หลังคาก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรถมันจะได้ไม่เลอะฝุ่นหรืออะไรแล้วไปกันแต่เช้าไม่ต้องมาขึ้นถาดไปดูภายในดีกว่า
คันนี้ภายในหอมหอมอ่ะ
หอมมาก
คันนี้ภายในดี ฟังก์ชันที่มีครบหมด สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบแปด กิโล cruise control multifunction พวงมาลัยลายไม้ดำ คอนโซลเป็นลายไม้ดำ
ครับสวย
wireless charge
มีแล้ว
ระบบขับสี่
ครับ
กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเดี๋ยวไปดูทีมงานขึ้น
คันนี้หอมนะ คันนี้ถ้าลูกค้าไม่ได้กลิ่นหอมนะ
ดูดูดู
ลดไปเลยโอ้โหจอโตต้าสวยใสสครับเพจมีนี่มี
ชัดเจน ตัวนี้มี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 ครบหมดนะ มี เตือนออกนอกเลน มี Adaptive นะครับ ตัวนี้คือออปชั่นเต็มๆแล้ว Adaptive ของ Legender นี่ผมบอกเลยว่าโคตรดี ผมลองใช้มาแล้วจากกรุงเทพขับมาบูรพาวิถีเนี่ย ตั้ง Adaptive Cruise Control นะขับไปเรื่อยๆ มีรถคันข้างหน้ามันก็ชะลอ พอรถคันข้างหน้าไปมันก็ไปเอง ถ้าแบบสำหรับคนชิลๆนะครับ ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง ไม่ต้องเหยียบเบรก เรียบร้อย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเวลาเข้าเกียร์ถอย
จอขึ้น
ชัด โคตรชัดเลย
สามร้อยหกสิบองศาโคตรชัดเลยนะ
ชัดมากนะ แล้วมี
ชัดมาก
ระบบ Adaptive นู่นนี่นั่นครบคือ
คือออปชั่นของเขาอะท็อปที่สุดแล้ว
คันนี้เต็มที่สุดเท่าที่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วหายไปสามแสนกว่าแล้วได้ช่วงล่างได้ของแต่งอีกแสนหนึ่งซื้อเถอะ
คันนี้ภาย
สีเดิมตัวถังเดิมทุกอย่างครบครบเครื่องแล้วกัน
แอร์แยกโซนซ้ายขวา
อ่าพร้อม
นะครับ ระบบขับสี่
ครับ
จอครบครบ
ครับ
คอนโซลสวยๆ ไม่มีริ้วไม่มีรอยฟิล์มเซรามิก ไฟติด
ครับ
ข้างซ้ายติดเปล่า
ติดพร้อมสวยสมบูรณ์
อ่า
เรียบร้อยนะคอนโซลอยู่ในสภาพเรียบร้อยไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นลำโพง เจ บี แอล อยู่แล้วคอนโซลกลางเรียบร้อย
โอ้เปิดแป๊บเดียวทำไมแอร์เย็นจังวะ
สวยคันนี้ผมบอกเลยซื้อสวยขอไปดูเบาะหลังหน่อย คืออย่างอย่างที่บอกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน โลอ่ะรถมันต้องสวยมันต้องพร้อมจริงๆเบาะอยู่ในสภาพเรียบร้อยไม่มีแตกหักพักหลังคาสวยๆใสๆนะครับเบาะหลังทีมงานเปิดเบาะหลังหน่อยดูดิ แบบนี้ผมบอกเลยซื้อเลยครับไม่ต้องรอไม่รู้ว่าจะเจอแบบนี้ของแต่งแบบนี้ของแถมแบบนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน โลแบบนี้มาอีกเมื่อไหร่ซื้อทันทีผมบอกเลยไม่ต้องรอจบจบสำหรับ Legender สองจุดแปด ขับสี่ สองหมื่นเจ็ดพัน โลรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่รถเทสไม่ใช่รถประมูลไม่ใช่รถบริษัทซื้อได้ทันทีครับรถโอ๊ตอาร์ต
ถูกต้องครับ ซื้อทั้งทีซื้อรถสวยแล้วท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
สั้นๆง่ายๆครับ โอ๊ตอาร์ตยินดีบริการถูกและที่ถูกและที่ถูกและดี
ถูกและดีเออ
มีที่เรา
ใช่ครับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ